สวัสดีครับเซลล์อั๋นโตโยต้าสุรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ เซลล์พี่ตักโตโยต้าสุรินทร์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ครับผมวันนี้เรามีแนวทางนะครับดีๆในการที่จะออกรถหนึ่งคันแล้วก็จำเป็นอันดับแรกที่ผมนึกออกในการออกรถใกล้บ้านนะครับได้รับความสะดวกสบายเดินทาง
เดินทางไกลเนาะ
ใช่ครับผม
ก็อย่างน้อยก็มาเห็นเซลล์ตัวเป็นๆเนาะ
อืมได้มาเจอหน้าค่าตากันนะครับว่าเราคุยเงื่อนไขออกรถหนึ่งคันเนาะมันไม่ใช่ว่าจะคุยกันผ่านออนไลน์แล้วก็จบเราอยากจะมาเห็นรถ่ตัวจริงเจอรถตัวจริงไม่ว่าจะมาดูสเปครถต่างๆออกรถใกล้บ้านมันอาจจะมีความใกล้ชิดอืม
อืม อืม ใช เออ มันเหมือนว่าเหมือนเราชอบใครอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราแบบเห็นบางทีเห็นแค่รูปถ่ายสวยจังเลยแต่พอได้มาพูดคุยแล้วอะมันอาจจะไม่ใช่
อืม ใช่ครับ อืม
แต่ถ้ามาได้พูดคุยแล้วรู้ทั้งหน้าตารู้ทั้งนิสัยแล้วทีนี้แบบหืม
อืมถ้าถูกใจเราก็แทบจะ
แทบจะอะไรแทบจะอะไรพูดดี
จะจองอ่า
อ๋อ เสียวแวบ
<laughs> อืม
เขินเลย
<laughs> ก็ประมาณว่าเราก็ได้เห็นรถตัวจริงได้เห็นเซลล์ได้รู้จักอ่าคนที่จะดูแลลูกค้าหลังการขายด้วยอะไรเงี้ยนะครับผม
ก็ อื ม ใช่เผื่อถูกตาถูกโฉลกถูกชะตากันเนาะก็
อืม อย่างเช่น อย่างเช่นถ้าเราขึ้นมาโชว์รูมเนาะเราเราตั้งใจว่าจะมาดูรถ ATIV
อืม
แต่อาจจะได้สี่ประตูไป
ก็คือว่าที่บอกว่ามาถึงบางทีอ่ะเรามีความตั้งใจว่าเราจะออกรถรุ่นนี้เราชอบรถรุ่นนี้จังเลยแต่คุยโดยที่ไม่ได้ไม่ได้เจอหน้ากันไม่ได้ถามสารทุกข์สุขดิบอย่างเงี้ยค่ะพนักงานขายเขาอาจจะแนะนำตามรุ่นที่ลูกค้าต้องการ
อืม ครับ อืม
ที่อยากได้หรือเลยรุ่นเดียวแต่ถ้าขึ้นมาเจอกันเจอกับพนักงานเจอพวกเราอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยได้ถามอ่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ทำประกอบธุรกิจอะไรครอบครัวมีกี่คน
อืม อืม
อ่ามันก็เป็นการที่ให้ให้พนักงานขายช่วยวิเคราะห์ด้วย
ใช่ครับ
ช่วยแบบว่าเปิดเปิดความรู้ใหม่เพิ่มเติมเผื่อว่าเอ้ยที่เราคิดไว้มันไม่ใช่นี่อาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือรุ่นที่ลูกค้าเลือกไว้อะอาจจะมีหลายรุ่นที่ลูกค้ายังไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ ใช่คล้ายๆก็ว่าเราก็ช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจรุ่นรถหรือว่าเป็นรุ่นรถที่ตอบโจทย์กับลูกค้ามากกว่าครับ
อืม
ก็จะเป็นการที่บางรุ่นที่ลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ยฉันมองรุ่นนี้มาแต่สมมติว่าถ้าได้คุยกับที่ปรึกษาการขายอะไรเงี้ยได้พบปะได้พบเจอกันก็อาจจะต้องมีการลดรุ่นลงที่เหมาะสมกับเราออปชันบางตัวอาจจะไม่ได้ใช้นะครับก็จะอาจเป็นการที่ว่าเราได้พบปะหน้าตากันด้วยได้เจอ
อืม มามาเจอตัวเป็นๆเนาะ
ตัวเป็นๆเจอรถจริง
เดี๋ยวตัวตัวเป็นๆคือยังไงอ่ะเมื่อกี้น้องอันก็บอกเรื่องความสะดวกสบายไปแล้ว
ๆอืม
แล้วก็สิ่งที่ตามมาอย่างก็คือประหยัด
อืม
ความประหยัดตอนนี้สถานการณ์แบบนี้ประหยัดได้ประหยัดค่ะประหยัดทั้งเวลา
อืม
ประหยัดทั้งค่าใช้จ่าย
ครับ
บอกเลยว่าประหยัดนี้ที่บอกว่าสถานการณ์ทุกวันนี้มันต้องประหยัดจริงๆเนาะเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยนะคะ
ครับ อืม
ก็คือที่บอกประหยัดเวลาใกล้บ้านไง
ครับ
ใช่ไหมหรืออ่ะเหมือนลูกค้าเราเนี้ยออกรถที่เรา
อืม
แต่ลูกค้าทำงานประจำไม่สามารถออกเอารถออกมาเช็คระยะช่วงกลางวันได้ออกจากงานไม่ได้หรืออะไรก็ช่างติดธุระนู่นนี่นั่นกริ้งเดียวพอขอแค่กริ้งเดียวพนักงานขายแจ้นเลยค่ะ
ครับผม
ไปไหนคะ
ไปหาลูกค้า
โอ้ยเกือ่บแล้ว
นี <laughs> อย่าฆ่ากันเองเลย
โยนเร็วไปนิดนึงก็ไปหาลูกค้าค่ะ สามารถไปรับรถลูกค้าเข้ามาเช็คระยะแล้วก็ส่งคืนได้
ได้ครับ
เออลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเลยอันนี้ก็ถือว่าประหยัดก็ที่บอกประหยัดค่าใช้จ่ายการเดินทาง
อืม ใช่ครับผม
น้ำมันรถตอนนี้ก็แบบอืมสูงซะเหลือเกินช่วยประหยัดได้
อืม ใช่ครับผมประหยัดเวลาลูกค้าในการเข้าสู่บริการหรือว่าเวลาลูกค้าที่ไม่สะดวกมาทางที่ปรึกษาการขายของเราก็ยังจะคอย
นะคะ
support นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาการขายเองแล้วก็ทางด้านศูนย์บริการเองก็พร้อมที่จะออกไปดูแลลูกค้าในพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รับเรียกว่าการบริการที่ดีที่สุดของพวกเราเนาะ
อืมว่าประหยัดประหยัดเถอะตอนเนี้ยประหยัดเถอะ
ประหยัดไว้
อืม
นอกจากการประหยัดเวลาแล้วนะครับผมก็ยังรวมไปถึงการดูแลหลังการขายอีกด้วยนะครับผม
อืม
ผม
มันก็เป็นพ่วงเป็นช่วงแบบพ่วงต่อกันเนาะ
อืม ใช่ครับ
ว่าถ้าทำให้ลูกค้าประหยัดได้ก็เพราะว่าพวกเราดูแลหลังการขายดีว้าวพูดดี
ใช่ครับ อวยตัวเองอีกแล้ว
<laughs> เอาไปนว่าเข้าใจกัน
อืม
<laughs> ก็คือว่าธุระของท่านที่เกี่ยวกับรถ
อือฮึ
ให้ให้มันเป็นงานของเราเดี๋ยวเราจะช่วยได้ให้เดี๋ยวเราจะช่วยให้ช่วยทั้งประสานงาน
ใช่ครับ อืม
ช่วยร่นระยะเวลาที่ลูกค้าต้องใช้
ครับ
อ่าประเมินเบื้องต้นก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประสานงานหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องได้รวดเร็ว
อ่า ใช่ครับ
อ่าบางที
บางที อ่าบางทีพร้อมกันอย่างเช่นถ้าลูกค้าสมมติว่าจะเอารถเข้าศูนย์บริการเช็คระยะ
อืม
สองหมื่น กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถโทรหาที่ปรึกษาการขายหรือว่าเซลล์ที่ดูแลลูกค้าอยู่
อืม
ให้สอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่าเช็คระยะ สองหมื่น โลรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ
ประเมินราคาเบื้องต้น
อ่าว่าใช้ประมาณเท่าไหร่หรือว่าราคาอะไรเท่าไหร่
อ่าเราจะได้เตรียมถูกว่าเตรียมทั้งเงินถูกเตรียมทั้งเวลาที่ต้องรอเพราะว่าถ้ารอบใหญ่อาจจะเช็คสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม อืม
ไอ้รอบเปลี่ยนถ่ายทุกหมื่นเอ่อหมื่นกิโลเงี้ยมันก็แค่หนึ่งชั่วโมงอ่าลูกค้าจะได้วางแผนถูก
ใช่ครับ ถ้ารู้สึกว่าดูแลลูกค้าประทับใจแล้วอ่ะยังไงยังไงเขาก็ต้องมีญาติพี่น้องที่ต้องออกรถเหมือนกันนะครับเชิญชวนอ่าหรือว่าแนะนำมาให้พวกผมดูแลมันก็จะเป็นการดูแลกันต่อยอดไปเรื่อย
อืม ยังยังพึ่งพาอาศัยกันอยู่ยังมีอะไรยังแบบว่าอ่ะเพื่อนบ้านช่วยดู
ๆใช่ครับ อืม
ฝากรดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยยังมีการไหว้วานหรือมีการดูกันเป็นครอบครัว
อืม ครับ
เออลูกค้าบางท่านบอกว่าโอ้ยฉันไม่สนหรอกฉันไม่ออกที่ไหนก็ได้เรื่องนี้ฉันดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
บางอย่างก็ ก็อย่างที่บอกอะเนาะ เราเราเรายังอยู่เป็นครอบครัวค่ะ ส่วนใหญ่นะลูกค้าของโตโยต้าสุรินทร์ของเราอยู่กันเป็นอย่างนั้นอยู่กันแบบครอบครัวเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นเพื่อนบ้าน เป็นอะไรที่แบบฝากฝังได้แบบฝากผีฝากไข้ได้อะเออเดี๋ยวพี่จะไปตอนนี้วันนี้พี่ว่างอ่ะโทรมาแบบเออเหมือนญาติพี่น้องกันนะ
อันนี้ก็เป็นข้อดีที่พวกผมยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะครับผมยังมีข้อดีอีกเยอะที่ลูกค้าออกรถในพื้นที่มันดียังไงนะครับผมอยากจะสัมผัสการออกรถในพื้นที่นะครับผมอย่าลืมติดต่อพวกผมนะครับสิบอันโตโยต้าสุรินทร์ครับผม
อืม เซลล์พี่ตั๊กโตโยต้าสุรินทร์ค่ะ
ครับผม
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ใน ตึง